Hello, my lovely students. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะกับวันนี้ Kru Nin จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ ในหัวข้อเรื่อง Hello, my name is Mary. สวัสดี ฉันชื่อ Mary นะคะ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะจะเป็นการแนะนำให้นักเรียนสามารถทำใบงานที่คุณครูให้ประจำสัปดาห์นี้ได้ด้วยนะคะค่ะซึ่งบทเรียนนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวนะคะที่เป็นสมาชิกหลักของครอบครัวเราเลย อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ พี่ชายน้องชาย หรือพี่สาวน้องสาวนะคะค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะคะค่ะซึ่งบทเรียนนี้นะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถสะกดคำนะคะ แล้วก็ออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ ให้ความหมายของคำศัพท์นั้นได้ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ หรือเป็นการให้ข้อมูลของตัวเองเกี่ยวกับครอบครัวได้นะคะค่ะเริ่มกันที่คำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ เริ่มที่คุณพ่อเลยนะคะ คุณพ่อภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเป็นทางการก็คือ father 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 นักเรียนลองฝึกออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ หรือฝึกออกเสียงตามคุณครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ฟังหนึ่งรอบ จากนั้นให้นักเรียนออกเสียงตามนะคะ father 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 เก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ตัว th คุณครูเคยสอนไปในชั้นเรียนแล้วนะคะ ตัว th เวลาเราออกเสียงให้นักเรานะคะให้เราค่ะ ให้นักเรียนเอาลิ้นออกมานะคะ อยู่ระหว่างฟันบนและฟันล่าง จากนั้นให้เป็นเปล่งเสียงออกมานะคะ เป็น th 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 นะคะ มันจะออกเสียงคล้ายๆ th t นะคะ แต่ว่าให้เราเอาลิ้นออกมาด้วยนะคะ มันจะออกเสียงว่า th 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 ให้มีลมออกมานิดหนึ่งนะคะะลองฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเก่งนะคะครูจะพูดอีกครั้งหนึ่ง father father แปลว่าคุณพ่อนะคะ ซึ่งคำว่า father นะคะ ฝรั่งเขาจะเอาไว้ใช้เรียกคุณพ่อนะคะ มันจะมีคำศัพท์อีกสองคำที่เขาเอาไว้ใช้เรียกคุณพ่อ อันนี้ไม่เป็นทางการนะคะ เอาไว้ใช้เรียกพ่อนะคะ หรืออพูดกับคนรู้จักอย่างไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า dad dad หรือ daddy daddy นะคะ dad or daddy daddy ค่ะ ต่อไปคำว่า แม่นะคะ แม่ภาษาอังกฤษก็คือ mother mother เห็นไหมคะ มีตัว th อีกแล้ว ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ mother mother แปลว่า แม่นะคะ ซึ่งก็จะมีคำที่เอาไว้เรียกแม่เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับพ่อเลยก็คือคำว่า mom or mommy mom or mommy นะคะ ต่อไปคำว่า brother brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ brother brother เห็นไหมคะ มีตัว th อีกแล้ว ให้นักเรียนออกเสียงตัว th ให้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะ brother brother เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ออกเสียงเป็น sister sister ทีนี้คุณครูจะแยกออกเป็นสองคำนะคะคำว่า sis และคำว่า ter sis คำว่า sis นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว s สะกดด้วยตัว s ให้นักเรียนออกเสียงตัวสะกดด้วยนะคะ ไม่ใช่ sitter นะคะ ไม่ใช่ sitter นะคะจะเป็นแต่แต่ว่าจะเป็น sister sister นะคะ ให้ออกเสียงตัว s สะกดด้วยออกเสียง s s sister ออกเสียง sister นะคะ ลองฝึกสกด ลองฝึกสะกดนะคะ แล้วก็ออกเสียงบ่อยๆนะคะค่ะทีนี้เรามาดูครอบครัวของ Mary ค่ะ หรือ Mary's family นะคะ คือครอบครัวของ Mary มีใครบ้างนะคะ ตัว Mary ก็คือคนนี้ค่ะ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ใส่กระโปรง แล้วก็มีผมยาวนะคะ อันนี้ก็คือ Mary นะคะ Mary ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่นะคะน้องชายสองคนนะคะ แล้วก็มีน้องสาวอยู่หนึ่งคนนะคะ คุณพ่อก็คือคำศัพท์ก็คือ father father คุณพ่อนะคะ ต่อไปคุณแม่ค่ะ mother mother นักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ mother mother ต่อไปน้องชายค่ะ น้องชายมีสองคนนะคะอาจจะเติม s ลงต่อท้ายคำนามด้วยนะคะคำนี้ก็คือคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ หรือสิ่งของนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดคุณครูเพิ่มเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ให้นะคะ brother brother ถ้ามีน้องชายหรือพี่ชายคนเดียวเราจะไม่เติม s นะคะ การออกเสียงก็จะออกเสียงเป็น brother brother แต่เมื่อไรที่เติม s เราต้องออกเสียงตัว s ด้วยนะคะ ก็จะออกเสียงเป็น brothers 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 ค่ะ ลองฝึกออกเสียงกันบ่อยๆ นะคะ ต่อไปน้องสาว น้องสาวในภาษาอังกฤษก็คือ sister sister น้องสาวมีแค่คนเดียวไม่เติม s นะคะ ออกเสียงเป็น sister sister เก่งมากค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ Mary เขาเล่านะคะเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของเขานะคะว่ามีใครบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านข้อมูลของครอบครัวของ Mary ให้ฟังนะคะ Hello, my name is Mary. These are my parents. This is my daddy, Tom. And this is my mommy, Susan. I have one sister and two brothers. I am in grade four. อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ Hello, my name is Mary. These are my parents. This is my daddy, Tom. And this is my mommy, Susan. I have one sister and two brothers. I am in grade four. ค่ะ ประโยคนี้นะคะ หรือข้อความนี้จะแปลได้ว่า สวัสดี ฉันชื่อแมรี่ นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของฉันนักเรียนสังเกตที่คำว่า parents parents นะคะคำนี้แปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราจะไม่แยกเป็น father and mother นะคะ เราจะควบเลยก็คือใช้คำว่า parents คำนี้แปลได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ก็คืออยู่กันทั้งสองท่าน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือจะเป็นแปลว่าผู้ปกครองนั่นเองนะคะ These are my parents นี่คือผู้คุณพ่อคุณแม่ของฉันนะคะ This is my daddy, Tom. นี่คือคุณพ่อของฉันนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อทอมนะคะ มีคุณพ่อชื่อทอม And this is my mommy, Susan. และนี่ก็คือคุณแม่ของฉัน ชื่อซูซาน I have one sister. ฉันมีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ สังเกตตรง sister เขาไม่เติม s เพราะว่ามีเพียงแค่คนเดียวนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มีมากกว่าหนึ่งนักเรียนจะต้องเติม s ต่อท้ายนะคะ And two brothers นี่คำนี้นะคะมีน้องชายสองคนนะคะ two brothers เขาก็เลยต้องเติมตัว s ต่อท้ายคำว่า brothers นั่นเองนะคะ I am in grade four. ฉันอยู่ชั้นป สี่ นะคะคำว่า grade นะคะ grade ก็คือเป็นระดับนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ระดับ สี่ ในความหมายก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้มาดูนะคะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพี่น้องนะคะ ให้เติมคำว่า no และเติม s หลังคำนามนะคะ ถ้าไม่มีพี่น้องให้เติม no และเติม s หลังคำนาม อย่างเช่น I have no brothers or sisters ประโยคนี้แปลว่า ฉันไม่มีพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาวเลยนะคะ ไม่มีไม่มีพี่ชายน้องชาย ไม่มีพี่สาวน้องสาวนะคะ เห็นไหมคะ เติมคำว่า no นะคะ แล้วก็ต่อด้วยคำนามคำนามที่เราต้องการบอกว่าเราไม่มีอะค่ะ ไม่มีอะไรก็เติมคำนั้นนะคะ แต่ว่าคำนามนั้นจะต้องเติม s ต่อท้ายด้วยเสมอนะคะค่ะเช่นเดียวกันค่ะกับคำว่า sisters ก็ต้องเติม s เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีหรือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเติม s นะคะค่ะแล้วก็ถ้ามีพี่ชายหรือน้องชายหนึ่งคน พี่สาวหรือน้องสาวหนึ่งคนนะคะ ให้นักเรียนเติมจำนวนลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเติม s หลังคำนามนะคะ อย่างเช่น I have one brother and one sister ฉันมีพี่ชายหรือน้องชายหนึ่งคน แล้วก็มีพี่สาวหรือน้องสาวเนี่ยหนึ่งคนนะคะถ้านักเรียนมีพี่ชายน้องชาย มีพี่สาวหรือน้องสาวสองคนขึ้นไป ให้เติม s หลังคำนามนะคะ เห็นไหมคะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ I have two brothers. I have two brothers. ฉันมีน้องชายสองคนนะคะ ก็เติม s ต่อท้าย แล้วก็ I have two sisters. I have two sisters. ฉันมีน้องสาวสองคนนะคะ ก็เติม s ลงต่อท้ายนะคะ ฝึกลองฝึกพูดประโยคดูนะคะ Two brothers, two sisters อย่าลืมออกเสียงตัว s ตัวสะกดด้วยนะคะ Two sisters, two brothers ตัว th ก็อย่าลืมนะคะ วิธีการออกเสียงคุณครูเคยสอนไว้แล้วนะคะ อย่าลืมนำมาใช้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องเป็นรูปประโยคนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูดนะคะในประโยคนี้นะคะ ให้ฝึกพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง หรือผู้ปกครองฟังนะคะ ให้เพื่อนฟังด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาอ่านหนึ่งรอบ I have no brothers or sisters. I have one brother and no sisters. นะคะใช้ให้ถูกนะคะ อันไหนมีมากกว่าหนึ่งให้เติม s หรือไม่มีก็ให้เติม s นะคะ แต่ถ้ามีแค่หนึ่งเดียวนะคะตัวคำนามเนี่ยไม่ต้องเติม s นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนทีนี้มาดูที่ตัวใบงานนะคะ ใบงานเรื่อง my family my family นะคะก็คือครอบครัวของฉัน ใบงานนี้นะคะให้นักเรียนเขียนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองลงไปนะคะ ให้เหมือนกับตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างที่เขาให้มานะคะเขาจะมีพี่ชายแล้วก็น้องอมีพี่ชายน้องชายนะคะ มีพี่สาวน้องสาว แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาก็เขียนเล่าเล่าอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของ Mary อะค่ะ ข้อมูลจะเป็นครอบครัวของ Mary นะคะเขาก็จะเล่าว่า These are my parents. This is my daddy Tom and this is my mommy Susan. I have two brothers and a sister. I am in grade four. นะคะนี่คือคุณพ่อคุณแม่ของฉัน แล้วก็นี่คือคุณพ่อของฉันชื่อทอม และนี่คือคุณแม่ของฉันชื่อซูซาน ฉันมีพี่ชายน้องชายอยู่สองคนนะคะ แล้วก็มีพี่สาวอยู่หนึ่งคนนะคะ หรือตรงนี้จะเป็นน้องสาวก็ได้นะคะ แล้วก็ฉันอยู่ในชั้นป .สี่ นะคะ ฉันอยู่ชั้นป .สี่ นะคะ แล้วทีนี้ข้างล่างนะคะ ที่มีช่องว่างเนี่ยให้นักเรียนใส่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองลงไปนะคะ Hello, my name is ตรงข้อนี้นะคะ ตรงเนี้ยให้เติมให้ใส่ชื่อของนักเรียนลงไป ตรงนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูสะกดให้แล้วตั้งแต่ต้นเทอมนะคะ ใครจำไม่ได้นะคะ เปิดดูคุณครูเขียนให้แล้วนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ These are uh, these are my parents. นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของฉัน This is my ตรงนี้ก็ใส่คนที่นักเรียนจะแนะนำชื่อค่ะ เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ สมมติว่าถ้านักเรียนเอาคุณพ่อขึ้นก่อนก็จะเป็น This is my daddy แล้วตรงนี้ก็ใส่ชื่อของคุณพ่อลงไป ชื่อของคุณพ่อคุณแม่คุณครูอนุญาตให้เขียนเป็นภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่านักเรียนจะยังไม่สามารถสะกดชื่อของบุคคลได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้อนุญาตให้เป็นภาษาไทย แต่ว่าชื่อของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ This is my daddy ก็ใส่ชื่อของคุณพ่อลงไป and this is my mommy นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของคุณแม่นะคะ I have ตรงนี้ใส่จำนวนของพี่ชายหรือน้องชายลงไปนะคะ ถ้ามีหนึ่งก็ใส่คำว่า one แต่ถ้าไม่มีให้ใส่คำว่า no นะคะ หรือมีสองคนขึ้นไปตามจำนวนเลยค่ะ นักเรียนก็ใส่มี สอง ก็ใส่คำว่า two มี สาม ก็ใส่คำว่า three มี สี่ ก็ใส่ four นะคะ แล้วก็ตรงนี้เรามาเลือกว่า ตัวไหนมันถูกต้องนะคะ อย่างเช่นถ้านักเรียนมีพี่ชายหรือน้องชายหนึ่งคน ตรงนี้ใส่ one แต่ตรงนี้นักเรียนต้องเลือกนะคะ ว่านักเรียนจะเอาอะไรไว้ ถ้าไม่เอาอะไรไม่เอาคำไหนก็ขีดขีดค่าลงไปเลยนะคะ อย่างเช่นถ้ามีหนึ่งคน ตัวที่ถูกก็คือ brother ไม่ต้องเติม s นะคะ ถ้ามีหนึ่งคนไม่ต้องเติม s แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีหรือมีมากกว่าหนึ่งคำคำนี้จะต้องเติม s นักเรียนก็เลือกอันนี้นะคะ โดยการขีดค่าคำที่ไม่ต้องการออกนะคะ and ตรงนี้ก็ใส่จำนวนเหมือนกันค่ะจำนวนของพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ถ้ามีก็ใส่ตามจำนวน ถ้าไม่มีก็ใส่คำว่า no แล้วก็เลือกว่าจะเติม s หรือไม่เติม s นะคะ ต่อไปค่ะ I am in grade อันนี้ใส่เหมือนกันนะคะ ใส่เลข สี่ เพราะว่าเราอยู่ชั้นป .สี่ I am in grade four นะคะค่ะหากว่าใครจำไม่ได้นะคะ หรือไม่เข้าใจตรงส่วนไหน สามารถย้อนวิดีโอกลับไปเพื่อศึกษาใหม่ได้นะคะ หรือศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะค่ะวันนี้ก็ Kru Nin นะคะ ก็แนะนำวิธีการทำใบงานนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ การบอกเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่า หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วจะสามารถทำใบงานได้ด้วยตนเองนะคะ พยายามทำด้วยตนเองอย่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะค่ะวันนี้ Kru Nin ลาไปก่อนเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ Goodbye, see you.